ความรุนแรงไม่ว่าจะที่ไหนวิธีใดคือมันไม่ควรมีเลยว่าไม่ว่าจะเป็น physical harm หรือว่า emotional harm นะคะ ได้คิดว่าเราอยู่ในสังคมที่พัฒนามาขนาดนี้แล้วอะเรายังจำเป็นที่จะต้องใช้ความรุนแรงกันอีกเหรอคะ สวัสดีค่ะอแมนด้า ชาลิสา ออบดัม Miss Universe Thailand 2020 ค่ะ หากต้องเป็น spokesperson พูดถึงเรื่องสถานการณ์การเมืองไทยตอนนี้ให้กับคนทั้งโลกฟังจะพูดว่าอะไรให้กับคนทั้งโลกใช่ไหมคะ Freedom of speech is the human right that we all deserve because we're all born equal. We deserve to have equal opportunities, equal chances, no matter where you're from. And I just want to say that all our voice is important. And I just want everyone to be heard because we're speaking up. That means that we have something to say. And I just want to say to just open up and listen. Because if we listen to one another, then we can have a peaceful, loving society. หน้าที่ของ Miss Universe แท้จริงคืออะไรในมุมของด้า หน้าที่ Miss Universe ใช่ไหมคะ ด้าคิดว่า Miss Universe Thailand เนี่ยก็เหมือนเป็นตัวแทนคนหนึ่งของประเทศไทย ที่จะเป็นกระบอกเสียงพูดถึงในสิ่งที่ตัวเอง believe in เหมือนกับด้าที่ believe in mental health อยากให้ในสังคมเนี่ยเปิดรับ mental health มากกว่านี้ ซึ่งด้าคิดว่านี่แหละค่ะก็คือมันเป็นกระบอกเสียงเรามีเสียงที่ใหญ่ขึ้น และเป็นตัวแทนของประเทศไทยในที่นี้ก็ไปประกวด จะได้ให้ทั่วโลกเห็นว่าสาวงามในประเทศไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ ความรุนแรงในโรงเรียนเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงในสังคม คิดยังไงกับเรื่องนี้ และมีไอเดียแก้ไขปัญหาเหล่านี้ไหม ความรุนแรงในโรงเรียนเป็นสิ่งที่ด้าไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าด้าคิดว่าการที่เราคนเราจะหันมาพูดคุยกันเนี่ย มันไม่ต้องใช้ความรุนแรงเลย ความรุนแรงไม่ว่าจะที่ไหนวิธีใดคือมันไม่ควรมีเลยว่าไม่ว่าจะเป็น physical harm หรือว่า emotional harm นะคะ ด้าคิดว่าเราอยู่ในสังคมที่พัฒนามาขนาดนี้แล้วอะเรายังจำเป็นที่จะต้องใช้ความรุนแรงกันอีกเหรอคะ เราควรที่จะหันหน้ามาพูดคุยกันมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตามนะคะ คิดอย่างไรกับการที่บางครั้งคนมองว่าคนไทยถูกจำกัดเสรีภาพในการพูด freedom of speech และถูกคุกคาม จะบอกว่า freedom of speech มันคือสิทธิที่มนุษย์ทุกคนเกิดมาแล้วพึงมีนะคะ ก็อยากจะบอกว่าเสียงทุกคนเนี่ยสำคัญ เราเนี่ยควรที่จะรับฟังเสียงของทุกคน เพราะว่าการที่คนเราจะอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างดีเนี่ย ด้าคิดว่าเราควรที่จะหันมารับฟังซึ่งกันและกัน อยากให้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับ sexual harassment ด้าเห็นใจนะคะคนที่ถูก sexual harassment แต่ว่าด้าคิดว่าเราอยู่ในสังคมที่ควรจะเปลี่ยนได้แล้ว มันไม่ใช่การสอนผู้หญิงว่านี่คือสิ่งที่ผิด แต่มันคือการสอนทั้งผู้หญิงและผู้ชาย สอนลูกตัวเองว่านี่คือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ทุกคนควรรู้ว่านี่คือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นแล้วการที่ผู้ชายโตขึ้นมาโดยถูกสอนว่านี่คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วเนี่ย เขาจะได้โตขึ้นมาไม่ทำสิ่งเหล่านี้ค่ะ ในระบบการศึกษาไทยหากมีโอกาสเสนอเพิ่มวิชาเรียนหรือหลักสูตรอยากเพิ่มเนื้อหาอะไรให้เด็กไทยเพราะอะไรคะ เนื้อหาเกี่ยวกับ leadership ไหมคะเพราะด้าคิดว่าถ้าเด็กไทยเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับ leadership และการเป็น leader เนี่ยเขาจะสามารถเป็น leader คนหนึ่งที่โตมาในสังคมได้อย่างดีค่ะ แต่ก็อยากให้มีแบบหลาย ๆ วิชานะคะ ที่แบบเด็กสามารถเลือกเรียนได้อะ คำถามต่อไปนะคะ คิดอย่างไรกับคนบางส่วนที่มองผู้หญิงไทยที่เลือกแต่งงานกับชาวต่างชาติ ว่าแต่งเพื่อหวังจะมีอนาคตที่ดีกว่า และคำว่าเมียฝรั่งได้กลายเป็นคำดูแคลนผู้หญิงที่มีสามีฝรั่งในบางครั้ง จะบอกว่าด้าเนี่ยเป็น product ของ คำถามนี้เลย เพราะว่าด้าเนี่ยมีคุณพ่อที่เป็นชาวฝรั่งและคุณแม่ที่เป็นคนไทย อยากจะบอกตรงนี้นะคะว่าบางทีการที่ผู้หญิงไทยแต่งงานกับฝรั่งเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความรักจริง ๆ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเปิดใจแล้วก็มองโลกให้กว้างขึ้นว่า การที่คนสองคนแต่งงานเนี่ยมันคือความรักค่ะ สถานการณ์โลกรวมถึงไทยในช่วงที่ผ่านมา มีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะมากอแมนด้าให้ความสนใจกับเรื่องไหนมากที่สุดเพราะอะไร ก็ต้องเป็นโควิดไหมคะ เพราะว่า คือมันเป็นพิษระดับโลกที่ไม่ว่าจะประเทศไหนเนี่ยโดนกระทบหมด และ เรายังอยู่ในช่วงที่กำลังรอว่าเมื่อไหร่จะมีวัคซีนออกมาให้ช่วยเรื่องนี้ด้วย ด้าก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ย strong ขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่ว่ายังไงแล้วเราก็ต้องผ่านตรงนี้ไปกันไปให้ได้ค่ะอแมนด้าให้ความหมายของคำว่า empowered woman ไว้อย่างไร จริงๆ ถ้าให้พูดเกี่ยวกับ empowered woman ด้าคิดว่าก็คือการที่เราเป็นผู้หญิงที่ empower เนี่ย เราสามารถ empower คนอื่นได้ ด้วยพลังบวก แล้วก็การที่จะ inspire คนอื่น ให้เขามีความรู้สึกว่าอยากจะทำให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นในวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปค่ะ หากย้อนไปตอบคำถามในรอบสุดท้ายใหม่อยากแก้ไขหรือไม่เพราะอะไร จริงๆ ถ้าย้อนกลับไปได้นะคะ ต้องบอกว่าตอนตอบคำถาม 3 คนสุดท้ายเนี่ยตื่นเต้นมาก แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยด้าจะเอาคำตอบเดิมแต่จะขยายความค่ะ เพราะด้าคิดว่าคำตอบของด้าเนี่ยโอเคแล้ว ก็คือตอบว่าตัวเองนี่แหละค่ะจะเป็นสัญลักษณ์ของคนไทย เพื่อที่จะไปให้ชาวโลกได้เห็น แต่อาจจะอธิบายเพิ่มเติม แล้วก็ขยายความมากขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอกลักษณ์ของประเทศไทยก็คือคนไทย คนไทยที่มีหัวใจไทย เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราเป็นตัวของตัวเองนี่แหละค่ะจะโชว์ให้ชาวต่างชาติได้รู้ว่านี่แหละคือคนไทยค่ะ รุ่นพี่ Miss Universe ที่ชอบมากที่สุด ที่ชื่นชอบมากที่สุด ถ้าจะให้พูดถึง Miss Universe เลยนะคะ ด้าจะชอบเดมี่กับแคทค่ะสองคนนี้ เพราะว่าเดมี่เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ถึงแม้ว่าส่วนสูงเขาจะไม่ได้สูงมาก แต่เขาสามารถชนะ Miss Universe มาได้ และแคทก็คือคนหนึ่งที่เวลาเขาพูดเนี่ยเขาจะมีเสน่ห์มาก และทุกคนอาจจะต้องหยุดแล้วก็ฟังเขาค่ะ ในกระแสโลกออนไลน์ได้มีการเปรียบเทียบอแมนด้ากับคาชิโอนาเกรย์ว่าเหมือนกันเกินไปมีความรู้สึกอย่างไร จริงๆก็ได้อ่านคอมเมนต์พวกนี้อยู่นะคะ แต่ว่าพออ่านแล้วเนี่ยด้ากลับมีความรู้สึกว่าจะให้ด้าเปลี่ยนไปยังไงในเมื่อเราไม่ได้พยายามที่จะเหมือนแคทอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าตาเราใกล้เคียงกันหรือเปล่า แต่นั่นด้าคิดว่ามันเปลี่ยนยากนะคะ ในเมื่อหน้าด้าเนี่ยเหมือนแคทเนี่ยด้าก็ไม่ได้อยากเปลี่ยนตัวเองอะไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกก็ไม่ได้พยายามจะเหมือนนะคะ คำถามเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> จะมีการปรับเปลี่ยนลุคและพัฒนาตัวเองอย่างไรบ้างก่อนที่จะไปประกวด Miss Universe ก็ได้อยากจะบอกว่าด้าจะพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินบุคลิกภาพ และแน่นอนว่าเรื่องการตอบคำถามด้วยค่ะ และการอ่านข่าว เพราะว่าแน่นอนว่าข่าวเนี่ยเปลี่ยนทุกๆวัน เพราะฉะนั้นแล้วด้าจะต้องทันโลกให้ได้นะคะ และ Miss Universe เนี่ยเขาต้องการผู้หญิงที่จะเป็น spokesperson นั่นคือบริบทใหม่ของ Miss Universe เขาต้องการคนที่จะสามารถเป็นกระบอกเสียงให้กับผู้หญิงได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้าจะ ปรับตรงนี้ค่ะด้าอยากจะเป็นผู้หญิงที่เวลาพูดแล้วเนี่ยทุกคนจะต้องหยุดและฟังค่ะ หลังจากได้รับตำแหน่งแล้วได้มีการศึกษาหรือดูนางงามประเทศอื่นบ้างไหม และคิดว่าประเทศไหนที่เป็นตัวเต็ง อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ายังไม่มีเวลาได้ดูเลยค่ะ <laughs> ได้รับตำแหน่งใหม่สดๆร้อนๆ แต่ด้าคิดว่าทุกประเทศเนี่ยก็สวยอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงที่เก่งที่สุดของแต่ละประเทศค่ะ แต่ตอนนี้ก็กำลังรอดูอยู่นะคะว่าใครจะได้ Miss Universe Philippines <laughs> จังหวัดภูเก็ตในตอนนี้มักถูกมองว่าหากไปเที่ยวแล้วจะมีค่าครองชีพสูง ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของภูเก็ตอแมนด้าในฐานะคนภูเก็ตมีวิธีเชิญชวนคนไทยมาเที่ยวภูเก็ตอย่างไร คือต้องบอกก่อนว่าด้าเนี่ยภูมิใจมากเลยที่ได้เกิดในจังหวัดภูเก็ตบนเกาะภูเก็ตเกิดมาเป็นสาวชาวเกาะ คืออยากจะเชิญชวนให้ทุกคนไปเที่ยวนะคะว่าหุยเกาะภูเก็ตเนี่ยมันมีอาหารที่อร่อยมากๆ อาหารทะเลอาหารใต้ จะบอกก่อนว่าเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินแกงส้มมาก แกงส้มภูเก็ตอร่อยมากๆค่ะ แล้วก็มีทะเลมีหาดหลายหาดเลย ถ้าต้องเอ่ยชื่อนะคะ หาดที่ด้าชอบก็คือ หาดกะตะกะลนอ่าวเสนแล้วก็หาดในหานคือ อยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปเที่ยวกันจริงๆ จะบอกว่าภูเก็ตเนี่ยมันไม่ได้แพงอย่างที่คิด ไปเที่ยวลองไปดูก่อนแล้วจะติดใจค่ะ